มาค่ะ นึกอะไรไม่ออกวันนี้ทำซาลาเปาอีกแล้วนะคะ แป้งนุ่มไส้อร่อยนะคะ วันนี้มาในไส้ไก่ฝอยนะคะ โอเค เริ่มทำแป้งก่อนนะคะ อันนี้เป็นแป้งบัวแดงนะ หรือแป้งซาลาเปาเนาะอ่ะใส่ลงไป ตามด้วยยีสต์ค่ะ ตามด้วยน้ำตาลน้ำเปล่านะคะใส่ทุกอย่างลงไป เดี๋ยวเราจะนำไปนวดนวดให้ได้แบบนี้ละ เราจะพักแป้งไว้สัก 40 นาทีก่อนนะคะอ่ะในระหว่างเราพักแป้งเดี๋ยวเราจะไปทำไส้ไก่แดงกันนะคะ ก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะเป็นน้ำมันพืชทั่วไปนี่นะ แล้วก็อกไก่ต้มสุกฉีกให้เรียบร้อยนะคะ คั่วไปเลยค่ะ ทอดไปผัดไปจนกว่าเขาเหลืองกรอบแบบนี้ ใส่สามเกลอลงไปค่ะ ใส่หอมหัวใหญ่นะคะ สับ ชิ้นเล็กๆนิดหนึ่งนะคะ ผัดให้เข้ากันเสร็จตามด้วย ซอสปรุงรสซอสหอยนางรมนะคะ ผัดอีกทีตามด้วยน้ำเปล่าค่ะ น้ำเปล่าพอ ให้เขางวด พองวดเสร็จเรียบร้อยตามด้วยเหล้าจีนนะคะ แล้วก็น้ำตาลค่ะ สีส้มแดงค่ะแล้วผัดทุกอย่างให้เข้ากันน้ำตาลละลายนะคะ ตามด้วยแป้งข้าวโพดผสมน้ำนะคะ ผัดไปจนกว่าเขางวดแบบนี้พักไว้เลยค่ะ และทีนี้มาทำขั้นตอนแป้งต่อไปและที่ใส่แป้งบัวแดงลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่ผงฟูลงไปค่ะ แล้วก็เกลือป่นค่ะ น้ำเปล่าค่ะ สุดท้ายน้ำมันพืชค่ะใส่ไปแล้วก็นำไปนวด นวดให้เนียนแบบนี้นะคะ พอเนียนแบบนี้ละเดี๋ยวเราก็ จัดการแบ่งเลยค่ะ แบ่งชิ้นแบ่งก้อนนะคะ ในคลิปแบ่งประมาณ 30-35 นะ น้ำหนักนะ 30-35 กรัมนะคะ ต่อชิ้นเนาะ จะเป็นสัก 28 กรัมก็ยังได้เลยนะคะ สูตรนี้เนาะแป้งเขาจะออกมาฟูได้ใจมากเลยนะ โอเค เราก็จะแบ่งเป็น 4 ส่วนแบบนี้ แล้วเอามาคลึงนะ เอามาคลึงมาตัดแบ่งทีละส่วนทีละส่วน แป้งอันนี้ทำทีเดียวให้หมดเลยนะ คลึงทีเดียวให้หมดเลยนะ อย่าพักแป้งไว้ในโถนะคะ โอเค เห็นไหม การคลึงก็แบบนี้เลยนะ จับขึ้นมานะ แล้วก็เอาดันกับฝ่ามือบีบบีบบีบท้าย คลึงกลมกับแผ่นรองนวดนะคะ แล้วก็คลุมไว้แบบนี้นะโอเค พอ เสร็จละเราก็มารีดบางๆบางๆวางบนฝ่ามือค่ะ ใส่ไส้ลงไปค่ะ อันนี้คือจับจีบแล้วนะ จับจีบก็เห็นไหมใช้นิ้วชี้พับบีบพับบีบให้ติดกันนะคะ แบบนี้หัวแม่มืออีกฝั่งก็ดัน ดันไส้ไว้ไม่ให้ไส้ออกมานะ ดันให้เขาอยู่ข้างล่างแบบนี้เนาะ ค่อยๆจีบไปแบบนี้นะ คนทำใหม่ๆอาจจะยากนิดนึงนะคะโอเค นี่เห็นไหมก็พับเข้าไปข้างใน ให้เขาติดกันแบบนี้ โอเค พอได้แบบนี้ละ เราก็จะพักแป้งนะคะ ก่อนนำไปนึ่งสัก 20 นาที หรือดูว่าให้เขาขึ้นฟูเป็น 2 เท่านะคะ นึ่งไปเลยนะคะ 10-12 นาทีก็ได้นะคะพอเขาเย็นละก็สุกละเย็นละก็ได้ประมาณนี้นะคะ แป้งนุ่มฟูมากนะเห็นไหมฟูมากไส้อร่อยนะคะ ลองไปทำตามกันดูนะ สูตรนี้อร่อยจริงๆค่ะ